จะเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นสักเครื่องหนึ่งมาใช้เนี่ยเราจะต้องนึกถึงเรื่องของกำลังการต้ม น้อยคนอาจจะคิดถึงเรื่องของอุณหภูมิที่มันเสถียรว่าคงที่ และนี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นจากทาง TOSHIBA นะครับในซีรีส์ SenseTemp ก็จะมีเทคโนโลยีที่จะมาช่วยจัดการเรื่องของอุณหภูมิ ไม่ให้ฉีกมากเกินไป 55 ปีแล้วที่ทาง TOSHIBA ประเทศไทยได้ทำการตลาดในบ้านเรานะครับ เพราะว่าในปีคศ 1969 คือปีก่อตั้ง TOSHIBA ไทยแลนด์ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนถ้าหากจะเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นสักเครื่องหนึ่งมาใช้เนี่ย ผมคิดว่าเราจะต้องนึกถึงเรื่องของกำลังการต้ม 3,500 วัตต์ 4,000 4,500 5,000 ก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งกำลังไฟสูงก็ยิ่งทำน้ำอุ่นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าพื้นที่ไหน อย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว น้ำมันก็จะค่อนข้างเย็นนะครับ หรือบางคนอาจจะพิจารณาถึงเรื่องของหม้อต้ม เป็นแบบไหนล่ะ เป็นแบบทองแดงไหม หรือว่าเป็นแบบอื่น ความทนทานจะเป็นอย่างไร แต่ต้องบอกงี้ครับว่าน้อยคนอาจจะคิดถึงเรื่องของอุณหภูมิที่มันเสถียรหรือว่าคงที่ แต่ไม่ได้ดูว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเขามีเทคโนโลยีพวกนี้เอามาไว้ให้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยในรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง TOSHIBA เลย เขาก็เห็นว่า pain point ของคนใช้เขาเจอแบบนี้ จึงเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง TOSHIBA เขาออกมาและนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย และนี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นจากทาง TOSHIBA นะครับในซีรีส์ SenseTemp ก็จะมีเทคโนโลยีที่จะมาช่วยจัดการเรื่องของอุณหภูมิ ไม่ให้ฉีกมากเกินไป ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของการใช้งาน แล้วก็สิ่งที่มันจะได้ดีกว่า ว่าหลังจากที่เราใช้งานเครื่องตัวนี้แล้วที่บอกว่าระบบควบคุมความร้อนอัตโนมัติ หรือว่าการปรับอุณหภูมิให้มีความคงที่ แล้วมีการปรับทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้ไม่รู้สึกว่ามันกระชากเกินไป มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์มาทดสอบให้ได้ชมครับ เปิดน้ำตัวนี้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะครับ ยังไม่ได้เปิดระบบทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราวัดน้ำก่อนว่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ที่เราวัดได้นะครับ เย็นที่สุดก็ประมาณ 30.8 องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มทำงานนะ เราจะเปิดน้ำแบบสุดเลยนะครับ ในสุดของเรานะ แล้วก็เปิดไปที่แม็กซ์สุดเลยนะ ของตัวนี้ครับ แม็กซ์เลยนะ พอเปิดปุ๊บเนี่ย ระบบฮีเตอร์หรือว่าการต้มน้ำก็จะเริ่มละ เขาจะขึ้นเป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับ อุณหภูมิเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้ที่จับได้นะครับ ก็จะมี 36.3 37 เพื่อจะให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าระบบควบคุมอุณหภูมิอย่างต่อเนื่องของ TOSHIBA SenseTemp ตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมขอเซตระดับความร้อนไว้อยู่สักประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ในแม็กซ์สุด แล้วก็จะเปิดน้ำเต็มที่ก่อนนะ เปิดเต็มที่แบบนี้ แล้วผมก็จะวัดที่ปลายฝักบัวกับบริเวณมือนะครับ ตรงนิ้วเงี้ยยิงไป จะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิที่มือผมอยู่สักประมาณ 39 องศาที่วัดได้นะ 39.6.7 ประมาณนี้นะ ผมยิงไปที่มือนะ ร้อนสุดที่เขาจับได้อยู่สักประมาณ 38 39 ราวๆนี้ อันนี้คือน้ำเต็มสุดนะ แล้วถ้าสมมุติลดน้ำลงน้อยๆเลย ผมลดลงน้อยๆ เหมือนแบบน้ำแบบไหลไม่ทั่วกัน ประมาณนี้แล้วกัน นี่เห็นไหมว่ามันเบาลงเยอะ 38 กว่าๆ 39 ตอนแรกใช่ไหม พุ่งไป 40 กว่า แล้วก็ลงมาเห็นไหมเริ่มลงมาแล้ว โดยที่เรายังไม่ได้ไปปรับที่ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เห็นไหมว่าเขาจะควบคุมอุณหภูมิให้มันเหมาะสม นี่ครับ เป็นการทดสอบให้ได้เห็นว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าบางอันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าน้ำเบาๆแบบเนี้ย เขาจะตัดการทำงานเลยนะ แต่ว่า TOSHIBA SenseTemp ตัวเนี้ยยังทำงานอยู่ ยังต้มน้ำร้อนให้เราอยู่ แต่อุณหภูมิครับจะปรับมาให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับเรา นี่ครับคือตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับ นอกจากระบบควบคุมอุณหภูมิให้น้ำมันอุ่นต่อเนื่อง ไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปเวลาที่เราปรับน้ำนะครับในตัวนี้นะ และก็มีการกันไฟดูดด้วยอยู่ภายใน อีกหนึ่งอย่างครับ อยู่ที่บริเวณฝาหน้าของเขาหรือว่าตัวเครื่องของ TOSHIBA SenseTemp ตัวนี้เอง รุ่นนี้ครับได้รับมาตรฐานการลามไฟเลเวลระดับสูงเลยนะอยู่ที่ UL 94 V0 ถ้าหากว่าพลาสติกตัวนี้นะครับโดนไฟมันก็จะไม่ลามนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมีตัวอย่างทดสอบมาให้ดูนะครับ 2 อันควบคู่กัน นี่เป็นฝั่งของ TOSHIBA นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นทั่วๆไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อันนี้ต้องการทำให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วอยากจะให้ลองจับเวลาดูนะครับ สัก1 นาทีนะ นี่นะครับ เริ่มมีไฟติดทั้งสองฝั่งนะ นี่ผมลองเอาออก เฮ้ย อันเนี้ยเอาออกปุ๊บดับ อันเนี้ยยังไปต่อนะ เห็นปะ เนี่ยเอาให้ดูอีกรอบนึงเลย ยังไปต่อนะ ด้านขวามือเนี่ย เฮ้ย อู้ชัดเจนชัดเจน เนี่ยเห็นไหม เผาพอๆกันเลยนะ อันนี้ไปต่อไม่หยุดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันนั้นหยุดละ โอ้ เนี่ย ชัดเจนนะครับ อื้อหือควันกลิ่น ไม่ไหวเลยนะฮะ เห็นไหมว่ามันโดนเผาจริงเหมือนถ้าสมมติไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามันไฟลุกลามขึ้นมา เนี่ยติดแป๊บเดียวแล้วก็หยุดจะเห็นว่าไม่มีพลาสติกหยดลงมานะแต่ตัวนี้ครับโอ้ มันติดแล้วแบบไม่หยุดเลยนะเมื่อกี้เราเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาบอกเล่าประสบการณ์หลังจากที่ได้ติดตั้งใช้งานแล้วก็ทดสอบอะไรต่างๆนะขมวดให้ฟังนะครับสำหรับ TOSHIBA SenseTemp เรื่องของเทคโนโลยีก่อนอย่างที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่จะรักษาอุณหภูมิให้มันคงที่สักประมาณ 38-39 องศานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราลองดูซิปรับวาล์วน้ำให้แบบลดลงแบบให้น้ำมันไหลเอื่อยๆนะฮะ แล้วอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยมันคืออุณหภูมิที่อาจจะค้างอยู่ในแท้งตรงนั้นนะครับพอขึ้นมาตรงจุดนั้นเสร็จปุ๊บไม่นานนะเขาจะทำการ ลดอุณหภูมิลงให้มันอยู่ในระดับเดียวกับเริ่มต้นตอนที่เราเปิดแรกๆก็คืออยู่ที่ราวๆสัก 39 40 41 องศานะครับนี่มันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าถ้าหากว่าบ้านไหนมีน้ำที่ดันเข้ามาในเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้ไม่สม่ำเสมอ TOSHIBA SenseTemp ตัวนี้เขาจะพยายามปรับครับเพื่อให้อุณหภูมิมันคงที่เราไม่ต้องอาบไปแล้วแบบอยู่ดีๆก็ร้อนเลยร้อนจ๋าหรือน้ำแรงไปอ้าวเย็นจะต้องมาคอยปรับหมุนอะไรเงี้ยระบบนี้ฮะทำให้นะครับด้วยความที่เขามีชิปอัจฉริยะอยู่ภายในพร้อมทั้งมี SenseTemp TM นะครับซึ่งเขาคือระบบเซ็นเซอร์วัดการไหลของน้ำซึ่งจะติดตั้งไว้ที่ช่องเติมน้ำแล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่ช่องจ่ายน้ำนะครับเพื่อตรวจจับแรงดันต่างๆแล้วก็อุณหภูมิให้มีการปรับเปลี่ยนแบบเรียลไทม์นะฮะตัวเซ็นเซอร์ตัวนั้นนะครับก็จะส่งไปหาตัวชิปควบคุมนะครับจึงทำให้เราได้เรื่องของอุณหภูมิน้ำที่คงที่ก็โอเคนะปกติคือถ้าเรารู้สึกว่ามันร้อนเกินไปเราก็ต้องมาปรับอุณหภูมิให้มันลดลง พอมันมาอีก ก็ต้องปรับให้มันอุ่นอีกมันก็แบบเสียอรรถรสในการอาบน้ำผมว่าหลายๆคนเคยเจอนะ อาจจะแบบโดนลวกเลยก็มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามาทดสอบเรื่องของ การทนไฟหรือว่าการติดการลามไฟของตัววัสดุของเครื่องนะครับนี่ยังไม่ถึง1นาทีนะเราเอาเปลวเทียนแล้วก็เจาะเอาไว้จะเห็นว่าอีกอันนึงก็คือติดไฟตลอดเลยแล้วก็ค่อยๆลามลามลามขึ้นแต่ทางฝั่งของ TOSHIBA ก็จะแบบติดไฟแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงก็จะหยุดครับมันไม่ลามต่อนี่ก็ให้เห็นถึงความปลอดภัยที่มีอยู่ในเครื่องตัวนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ TOSHIBA SenseTemp ตัวนี้นะครับจะมีให้ ลือกอยู่ 2 รุ่นเนาะรุ่นที่เป็นแบบหมุนแบบนี้แล้วก็เป็นดิจิตอลดิจิตอลอาจจะดีกว่าหน่อยเพราะว่ามีการปรับตั้งโหมดให้เหมาะสมกับการใช้งานแต่ละคนได้ มีโหมดการ Adaptive ได้ด้วยนะยังกับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะก็เลือกเอาตามที่เราเหมาะสมแล้วกันนะครับเรื่องของกำลังไฟก็มีทั้ง 3,800 วัตต์แล้วก็ 4,800 วัตต์เลือกให้เหมาะสมถ้าใครไม่ได้แบบอยู่ในพื้นที่ที่เย็นมากๆตัว 3,800 วัตต์ก็น่าจะเพียงพอส่วนถ้าใครอยู่ในพื้นที่เย็นนะครับในช่วงหน้าหนาวนะเชียงใหม่ภาคเหนืออยู่บนเขาบนดอยอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เป็นรุ่น 4,800 วัตต์นะครับน่าจะตอบโจทย์มากที่สุดเนาะโอเคครับก็ถือว่านำมาบอกเล่าให้กันได้ฟังนะฮะแล้วเนี่ยก็เป็นการรีวิวเครื่องทำน้ำอุ่นครั้งแรกของพวกเราด้วยแต่ผมเองก็จะมีประสบการณ์ค่อนข้างหลากหลายแบรนด์นะครับเพราะว่าเราติดตั้งทั้งที่บ้านเองทั้งที่คอนโดมิเนียมแล้วก็ที่ออฟฟิศของเราด้วยแล้วก็เรานำตัวเนี้ยมาเปรียบเทียบกันให้ได้เห็นนะครับถ้าหากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้จาก TOSHIBA นะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวจะแนบลิงก์เอาไว้ให้มีเว็บไซต์บอกรายละเอียดเพิ่มเติมให้ส่วนการจัดจำหน่ายครับเขามีจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับถ้าหากใครชื่นชอบก็ลองไปหามาใช้งานกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอรรถรสในการอาบน้ำของเราจะราบรื่น smooth อย่างต่อเนื่องแม้ว่าน้ำนั้นจะมีการไหลติดๆขัดๆบ้างนะครับไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องอนุขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีนะครับ